สบายดี สบายดีพี่น้อง FC ทุกคน พี่น้องเอ้ยค่ะ ถ้าสิเว้าถึงญี่ปุ่นกับเกาหลีนี่ เว้าเรื่องเทคโนโลยีนี่ถือว่าทันสมัยแฮงพี่น้อง นับตั้งแต่รถแต่ราง นับตั้งแต่หลายสิ่งหลายอย่าง รวมไปถึงระบบการเกษตรพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องมาเบิ่งไร่นาเกาหลีแห่งแรกอยู่ในประเทศลาวเฮาพี่น้อง มีอยู่สองแห่งเนาะ แต่ว่าเฮาสิมาถ่ายแต่แห่งเดียว แห่งทำอิดก็คืออยู่บ้านละหาน้ำ เมืองอันสองคอน แขวงสะหวันนะเขต อันนี้นะเป็น เขาเอิ้นว่าไร่นาไร่ใหญ่พี่น้อง เพิ่นเอิ้นว่าโครงการไร่นาไร่ใหญ่ เป็นโครงการอันที่ว่าเกาหลีสร้าง แต่ว่าเป็นอันของอันกระทรวงกสิกรรมและป่าไม้ คันทางฝั่งไทยก็สิเอิ้นว่าของกระทรวงเกษตร เพิ่นสร้างพี่น้อง อันนี้คือเป็นไร่นาที่ว่ามีการปรับระดับด้วยอันกล้องแทกระดับข้างในพี่น้อง ถือว่าไร่นาทันสมัยหั้นแหละ คล้ายๆกับเราเห็นอยู่ประเทศเกาหลีพี่น้อง ไร่นาเพิ่นน่ะทันสมัย มีอันไร่นาที่ว่าเพียงกัน แล้วก็มีอันหนทางเที่ยวระหว่างคันแทนา แล้วก็มีอันน้ำ มีระบบน้ำ ระบบชลประทานข้างใน อันนี้คือเป็นไร่นาที่ว่าทันสมัย สำหรับเฮาแล้วนะ เฮาเห็นหม่องนี้แหละพี่น้อง เป็นแห่งทำอิด เป็นแห่งแรกที่ว่าเฮาเห็นเพิ่นเฮ็ดไร่นานะ คักอีหลีหลอ อันนี้เพียงกันเลย แต่ละไร่แต่ละไร่นะ เฮ็ดคักกว่าอันเฮาสิปลูกเฮือนอีกพี่น้อง เอาขี้ดินเอาหยังมาถมข้างใน มีการปรับระดับ มีใช้รถอันบด รถอันเฮ็ดทางอันนี้พี่น้อง รถโล แล้วก็ใช้รถเกรดที่เฮ็ดปรับระดับข้างใน ถือว่าเป็นไร่นาที่ว่าทันสมัยอีหลี เดี๋ยวเฮาสิพาพี่น้องเลาะชมเบิ่งว่ามันคักส่ำใดพี่น้อง ไป นี่พี่น้อง นำคันแทนาเพิ่นก็สิเฮ็ดทางแบบนี้ เป็นอัน เพิ่นเอิ้นว่าอันเส้นทางลำเลียงอันสินค้าเกษตร คันแม่นว่าบ้านเฮาก็ทางที่ว่าเพิ่นใช้เที่ยวแก่ข้าวหั้นแหละพี่น้อง ข้าวที่ว่าเพิ่นเฮ็ดนำนาไร่ใหญ่ นำไร่นานำโครงการนี่แหละ เที่ยวแก่นำเส้นทางตัวนี้ มีเบิดเด้พี่น้อง ข้างนั้นก็มีอยู่ แต่ละคันแทแม่นมีเบิด หนทางเพิ่นเฮ็ดให้นะ แล้วก็มีคลองน้ำพร้อม นี่คลองน้ำแบบนี้ เป็นคลองน้ำแบบนี้ มีคลองน้ำเบิด แต่ละอันคันแท มันสิอยู่อันทางข้างอัน นี่ทางแล้วก็สังเกตเบิ่งไร่นา เพิ่นเฮ็ดหลายปีเลยพี่น้องไร่นานี่เพียงกันคักอีหลีแต่ละไร่นี่สิเป็นระบบไร่นาแบบอยู่ต่างประเทศ แบบคืออยู่แถวเกาหลีพี่น้อง มีการปรับระดับน้ำแล้วก็มีอันเทคนิคจากเกาหลีเนาะเพิ่นมากวดสอบขี้ดินให้ เพิ่นมาเบิ่งให้ว่าขี้ดินนาเจ้าน่ะส่ำนี้ต้องได้อันใส่ปุ๋ยส่ำใดพี่น้อง ใส่ปุ๋ยแบบใดใส่ปุ๋ยส่ำใดเพิ่นสิย้ายปุ๋ยให้ในแต่ละครอบครัวนะ แล้วก็ที่สำคัญก็เพิ่นรับซื้อข้าวพร้อมเพราะว่าเพิ่นมีอันโรงสีอยู่พู้นอยู่ทางบ้านนะครับผมเป็นโรงสีใหญ่โรงสีทันสมัยเพิ่นสิรับซื้อข้าวจากชาวนาที่ว่าเฮ็ดอันไร่เฮ็ดนาตามอันระบบอันโครงการเพิ่นโครงการเกษตรเพิ่น เอาเบิ่งให้มันมา เลาะไปเรื่อยๆ มันสิเป็นอันจั่งซี้พี่น้อง เวลาเราสิเฮ็ดนาก็มันสิมีหม้องท่อเป่งเอาน้ำก็สิเป่งลงเลย อันโครงการนี้น่ะเพิ่นเฮ็ดน่ะใช้งบประมาณอยู่46ล้านดอลลาร์พี่น้อง ก็มันมีอยู่สองบ่อนเนาะอันนี้คือบ่อนเอิ้นว่าจุดเขตเมืองสองคอนแล้วก็อีกบ่อนหนึ่งก็มีจุดอยู่เขตเมืองจำพรอยู่แถวใกล้ๆบ้านโพนม่วงพี่น้องอยู่แม่น้ำซุยอันนั้นก็อีกบ่อนหนึ่งก็เพิ่นเฮ็ดคือกันนี่แหละพี่น้องเฮ็ดแบบเดียวกันเลย แต่ว่าอยู่หั้นน่ะสิแล้วแล้ว แต่ว่าอยู่นี่ยังบ่แล้วเพิ่นยังใช้อันโฟมตัวเก่าอยู่ที่ว่าเป่งน้ำให้อันประชาชนเพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาตอนนี้เพิ่นว่าแก้ไขไปก่อนเนาะเพราะว่าโครงการนี้น่ะเพิ่นให้มันแล้วภายในอันปีหนึ่งนี่แหละ18เดือนเนาะโครงการนี้แต่ว่ามันคาโควิดเพิ่นก็เลยบ่แล้วแล้วเพิ่นก็เลยแก้ไขให้ประชาชนได้ใช้ก่อนเพราะว่าเขาเจ้าอั่นอยากเฮ็ดนาแซงหลายปีแล้วบ่ได้เฮ็ด นี่ไร่นาไร่ใหญ่เพียงคักอีหลีพี่น้อง แต่ละไร่แต่ละไร่น่ะเพียงคักอีหลีหลอ เป็นไร่นาทันสมัย แต่ว่าเขตนี้น่ะเป็นเขตน้ำท่วมแต่ละปีมันสิท่วมคุปี จักตัวนี้จักเฮิงปานใดแล้วสิแล้ว เดี๋ยวอั่นรอท่าแบบมันแล้วพี่น้องมันแล้วแล้วก็เขาเจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วเราจั่งสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งว่า อันไร่นาที่ว่าเพิ่นปรับระดับแบบนี้เพิ่นเฮ็ดคักแบบนี้น่ะข้าวมันสิงามส่ำใดพี่น้องเราคิดว่าต้องงามแบบอยู่ต่างประเทศแน่นอนเนาะเพราะว่าอันวิศวกรเพิ่นมาเฮ็ดให้ มาพ้อนาตรงนี้ เจ้าของนาเพิ่นกำลังอันหว่านข้าวพี่น้องกับเพิ่นกำลังอันจ้างรถแทรกเตอร์บดนาให้อยู่ เดี๋ยวเราสิไปถามอันข้อมูลนำเพิ่นพี่น้องว่าอันเพิ่นอันจ้างบดนานี่เท่าใดกับค่าน้ำอันเฮ็ดนาอันแซงนี่เท่าใดพี่น้อง เดี๋ยวเราสิไปถามอีพ่อเลาเบิ่งว่าใช้งบประมาณเท่าใด
เฮกตาร์ล้านหาจ้างเขาไถเพิ่นว่า รถไถน้อยลงบ่ได้
เออข้าวดอกคำแปด
เฮาอบพอดีมันออกงอก
เจ้าอั่นแช่จักมื้อสองมื้อบ่
สองมืออบสอง
แช่สองมื้ออบสองมื้อฮะโอเค
บ้านนี้แหละได้ตัวประเทศใหม่ตัวเกาหลีมาเฮ็ดแต่บ่ได้ใช้ แต่ว่าพระเจ้าอันแก้ไขชาวนานี่2-3 ปีแล้วบ่ได้เฮ็ด
มันบ่ได้เฮ็ดโดนแล้ว
แก้ไขปี ຕະຫຼາດຂຶ້ນ 3 ນາທີແລ້ວ ເຫັນວ່າໄດ້ໄງ.
ຢູ່ບ້ານເຂົາເຈົ້າສະບາຍພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ໃຊ້ລົດໄຖນ້ອຍຄືເຮົາ ເຂົາເຈົ້າໃຊ້ລົດອັນແທັກເຕີບົດເອົາ ເພາະວ່າຂີ້ດິນມັນບໍ່ໄດ້ແມ່ນຂີ້ດິນຄືນາບ້ານເຮົາເດ້ ມັນເປັນຂີ້ດິນອັນນະ ຂີ້ດິນໜຽວໆນະ ຂີ້ດິນນ້ຳຖ້ວມ. ເຈົ້າຂອງນາເພິ່ນບອກວ່າ ຄ່າອັນລົດແທັກເຕີອັນບົດນາໃຫ້ນີ້ນະ ເພິ່ນໄລ່ເປັນເຮັກຕາ ເຮັກຕາໜຶ່ງກໍປະມານ 6 ໄຮ່ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເຮັກຕາລະ 1,500,000 ກີບ ກໍປະມານ 2,300 ຫາ 2,400 ບາດຕໍ່ເຮັກຕາ. ອີ່ພໍ່ເຈົ້າຂອງນາລາວກໍກຳລັງຫວ່ານເຂົ້າພີ່ນ້ອງ ລາວບອກວ່າອັນບໍ່ໄດ້ອັນດຳ ລາວວ່າຄັນດຳນີ້ບໍ່ໄຫວ ມັນຫຼາຍ ມັນຫຼ້າ ລາວວ່າ ມັນຫຼ້າຫຼາຍ ເພື່ອເຮົາຕົກກ້າ ເພື່ອເຮົາຊິດຳ ມັນຊິບໍ່ທັນ ລາວກໍເລີຍຫວ່ານເອົາເລີຍ. ກໍຫຼາຍປີແລ້ວໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ອັນເຮັດນາແຊງນີ້ ເພາະວ່າມີໂຄງການໂຕນີ້ມາ ກໍເລີຍອັນບໍ່ໄດ້ເຮັດນາແຊງເລີຍ ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້າອັນປັບປຸງລະບົບຂອງນາແຊງໃໝ່ເບິດ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ເຮັດ. ອັນນີ້ກໍຫາກໍເປັນປີທຳອິດເນາະ ທີ່ວ່າເພິ່ນກຳລັງເລີ່ມເຮັດອີກ.
ເຮັດ
<laughs> ບໍ່ໄດ້ເຮັດ 3 ປີແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ.
ຕອນແລກເຂົາເຈົ້າກໍວ່າອັນຊິມາເຮັດໃຫ້ມັນແລ້ວໄວ ໃຫ້ໄດ້ພາຍໃນ 18 ເດືອນບໍ ຫຼືວ່າຈັກເດືອນວະ?
ນັ້ນແຫຼະ.
ເຂົາເຈົ້າວ່າຊິເຮັດໃຫ້ມັນແລ້ວພາຍໃນ 18 ເດືອນ ແຕ່ວ່າພໍດີອັນພໍ້ຊ່ວງໂລກໂຄວິດ ກໍເລີຍອັນບໍ່ແລ້ວ.
ນັ້ນແຫຼະ.
<laughs> ພໍດີ 3 ປີ 3 ປີແລ້ວທີ່ວ່າບໍ່ໄດ້ເຮັດນາແຊງ. ອັນເຮົາຫວ່ານເອົາແບບນີ້ນະ ໄຮ່ສ່ຳນີ້ນະ ໄດ້ປີລະປະມານຈັກສອບບໍ? <laughs> ເຮັກຕາໜຶ່ງຊະ.
ເຮັກຕາໜຶ່ງໄດ້ຢູ່ ຄັນນາແລ້ງນີ້ໄດ້ເກືອບພໍ 100 ພຸ້ນໃດ໋.
ເອີ ເຮັກຕາໜຶ່ງ
ເຮັກຕາໜຶ່ງ
ປະມານ 100 ສອບເນາະ.
ເຮົາເຮັດນາສາມເທື່ອ ເຮົາຍັງໄດ້ 500 ສອບ.
ເອີ
ເຮົາເຮັດນາທົ່ງຕົວນັ້ນ ເຮົານັ້ນນາດອນຊານ 3 ເຮັກຕາ ໄດ້ 500 ສອບເດ້.
ເຄີຍຫວ່ານແລ້ວ ຮູ້ຈັກແລ້ວເນາະວ່າຫ່າງວ່າຖີ່ສ່ຳໃດ.
ຫວ່ານໄປທຳມະດາ.
ບ້ານເຮົາມັນເຄີຍແຕ່ຫວ່ານກ້າ ວ່າຫວ່ານນາອັນນີ້ເຮົາບໍ່ຮູ້
ຫວ່ານກາເອົານີ້ແຫຼະ.
ອັນນີ້ມັນຄຸມນ້ຳງ່າຍ ແລ້ວເຂົ້າມັນງາມ ມັນຊິໄດ້ຫຼາຍກວ່ານາປີເນາະ.
ແມ່ນ ມັນ
ຄຸມນ້ຳງ່າຍ ກັບອີກຢ່າງກະນາແຖວນີ້ມັນເປັນນານ້ຳຖ້ວມເດ້ ມັນເລີຍຝຸ່ນຫຼາຍ.
ເຮົາເຮັດນາປີ ເຮົາບັດບໍ່ຫານໃສ່ຝຸ່ນບັດ.
ເອີ ມັນອັນຢ້ານອັນຝົນເນາະ.
ນ້ຳຖ້ວມ.
ກັບຍາມໃດມັນອັນແລ້ງເນາະ ເຮົາກໍບໍ່ກ້າໃສ່ຝຸ່ນ.
ບໍ່ໄດ້ໃສ່ຝຸ່ນ ບໍ່ໄດ້ຫຼາຍນາປີນີ້.
ເອີ
ເຮັດແຕ່ຄານີ້ລົງໄປນານ ໄດ້ເຂົ້າປະມານ 100 ປາຍສອບ ສອບມັນນີ້ແຫຼະ ບໍ່ໄດ້ໃສ່ຝຸ່ນໃດ.
ເຮັດຜູ້ດຽວບໍ່ນີ້ນະ?
ເອີ ບ້ານນີ້ບ້ານຜູ້ດຽວ ກໍເຮັດກັບຄອບຄົວແຫຼະ.
ເອີ ເຂົາເຈົ້າກໍໄປວຽກໄປງານເນາະ.
ຄອບຄົວກໍມີແຕ່ເຮົາກັບເມຍກັບລູກກໍຢູ່ 3 ເຮັກຕາປາຍ.
ນາເຈົ້າ 3 ເຮັກຕາ 71 ສອບ.
ເອີ 71.
ປົກກະຕິເຄີຍໃສ່ຫຼາຍສ່ຳນີ້ຢູ່ບໍ່?
ຝຸ່ນຊີວະພາບບໍ່ເຄີຍໃສ່ ເພິ່ນວ່າຝຸ່ນຕົວນີ້ມັນຝຸ່ນມາແປງດິນຕົວເພິ່ນດຸດໄປດຸດມາຢູ່ດອກ.
ອັນສະແດງວ່າໂຄງການນີ້ນະ ເຂົາເຈົ້າມາກວດສອບຂີ້ດິນໃຫ້ເບິດເນາະ ແຕ່ລະບ່ອນວ່າ
ກວດແລ້ວ ແລ້ວວ່າ ນາໄຮ່ແນວນີ້
ວ່າໃສ່ຝຸ່ນແບບໃດ. ເອີ
ມັນມີຝຸ່ນເທົ່ານັ້ນ ບໍ່ມີຝຸ່ນເທົ່ານັ້ນ ມັນຮູ້ໝົດເນາະ. ມັນແລ້ວເອົາຝຸ່ນມາໃຫ້ ມາກິນໄລ່ໃສ່ນາຊະ ນາໜ້ອຍກວ່າເຮົາອີກ ໄດ້ຫຼາຍກວ່າເຮົາອີກກໍມີຝຸ່ນນະ.
<laughs>
ນາໜ້ອຍດຽວດຳເຮັກຕາໄດ້ 70 ປາຍ.
ເອີ ເຂົາເຈົ້າໄລ່ໃສ່ອັນປະລິມານອັນຂອງຝຸ່ນຢູ່ໃນໄຮ່ນາເຮົານີ້ເນາະ ວ່າຕ້ອງໃສ່ໜ້ອຍໃສ່ຫຼາຍສ່ຳໃດ. ບາງຄົນນາຫຼາຍກໍໄດ້ອັນຝຸ່ນອັນບໍ່ຫຼາຍສ່ຳນາຜູ້ໃດໜ້ອຍເນາະ.
ນາເຂົາໜ້ອຍນີ້ສ່ຳເຄິ່ງນາເຮົາ.
ເອີ
ເຂົາໄດ້ລື່ນເຮົາອີກຝຸ່ນ.
ໄດ້ຮອດ 100 ບໍ່?
ລາງຄົນນະ 100 ກໍມີ.
ຝຸ່ນນີ້ເຂົາໃຫ້ຊື່ໆກ່ອນບໍ່?
ໃຫ້ຊື່ໆເນາະ ເຫັນເຂົາແກ່ມາໃຫ້ ເຂົາໃຫ້ໄປເອົາ ຕົກຈັກໜ້ອຍນີ້ເຂົາໃຫ້ໄປຫວ່ານໄວ້ເດ້ ຫວ່ານໃສ່ດິນໄວ້ນະ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ເຮັດ ກໍຫວ່ານໄວ້ ບໍ່ ມັນຝຸ່ນແປງດິນເຂົາວ່າ. ຝຸ່ນຊີວະພາບມັນຝຸ່ນແບບຝຸ່ນດຳໆມັນ.
ເກົາຫຼີບໍ່ເປັນຜູ້ມາເບິ່ງຂີ້ດິນໃຫ້?
ແມ່ນ.
ຄົນເກົາຫຼີເນາະ ໜ້າຊິເປັນອັນວິສະວະກອນ ໜ້າຊິເປັນເຕັກນິກເຂົາ.
ຝຸ່ນພີກໍເພິ່ນ ພວກເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ ເຮົາກະວ່ານະ.
ສຳບາຍເນາະ ບໍ່ໄດ້ໄຖເອງ <laughs> ແຕ່ຫວ່ານເອົາ.
ເຮົານີ້ວ່າແນວຄິດເຮົານີ້ຈ້າງລົດໄຖໃຫຍ່ມາໄຖນີ້ ມາໄຖແລ້ວແຫຼະ ວ່າຊິເອົາລົດໄຖນ້ອຍຄາດ.
ເອີ
ລົງໄດ້ໄຮ່ໃຫຍ່ໄດ້ບໍ່ສາມຮອບ.
ເມື່ອຍ.
ມັນຜັດລົງ ມັນຜັດ
ເລິກ
ເລິກ.
ມັນລົດໄຖໃຫຍ່ມັນເລິກ. ໃສ່ລົດແທັກເຕີບົດເລີຍພີ່ນ້ອງ <laughs> ທັງງ່າຍທັງອັນນະ ທັງລະອຽດ. ມັນມີໃບບົດມັນ. ທາງບ້ານເຮົານີ້ບໍ່ເຄີຍເຫັນນະ ເຂົາເຈົ້າໃສ່ບົດແບບນີ້. ໜ້າຊິເລີ່ມຈາກແຖວນີ້ກ່ອນ. ໂຄງການເຮັດນາທັນສະໄໝ.
ຍາມຮ້ອນແນວນີ້ນະ ມາຫຼິ້ນຄືຊິເຢັນຄັກເດ້ພີ່ນ້ອງ. <laughs> ເຄີຍມາຫຼິ້ນຢູ່ຕອນເປັນຜູ້ບ່າວນ້ອຍ ມານອນຫຼິ້ນໃນຄອງອັນນີ້ ເຢັນ ເຢັນ ເຢັນແຮງອີ່ຫຼີຫຼໍ ຍາມເດືອນ 4 ເດືອນ 5. ອັນນີ້ຄືບ່ອນທີ່ວ່າເພິ່ນດູດຂຶ້ນມາແຕ່ອັນແມ່ນ້ຳເຊພີ່ນ້ອງ. ດຽວຊິພາພີ່ນ້ອງໄປເລາະເບິ່ງພຸ້ນ ຢູ່ໝ່ອງຕິດຕາຝັ່ງເຊພຸ້ນແຫຼະ ວ່າອັນເຄື່ອງດູດເພິ່ນມັນເປັນແນວໃດ ວ່າເພິ່ນດູດນ້ຳຂຶ້ນມາຈັ່ງໃດ. ໄປພີ່ນ້ອງໄປເບິ່ງນຳກັນ. ອັນນີ້ເປັນບ່ອນທີ່ວ່າເຂົາເຈົ້າດູດນ້ຳຂຶ້ນມາພີ່ນ້ອງ ເຂົາເຈົ້າສູບນ້ຳຂຶ້ນມາ. ນີ້ບ່ອນທີ່ວ່າເພິ່ນກຳລັງສ້າງນີ້ເປັນອັນ ເຂົາເອີ້ນວ່າບ່ອນອັນດູດນ້ຳຂອງໂຄງການໃໝ່ພີ່ນ້ອງ ເປັນໂຄງການອັນຊົນລະກະເສດ ໂຄງການຂອງເກົາຫຼີ. ແຕ່ວ່ານ້ຳທີ່ວ່າເພິ່ນໃຊ້ໃນຕອນນີ້ ຕອນທີ່ເພິ່ນດູດຂຶ້ນມາຕອນນີ້ກໍຄືນ້ຳອັນຂອງອັນໂຄງການເກົ່າ ກໍຊິບໍ່ໄຫຼແຮງປານໃດ. ຖ້າໂຄງການໃໝ່ແລ້ວນີ້ຄືຊິໄຫຼແຮງກວ່ານີ້ ຄືຊິເຕັມຄອງ ແຕ່ວ່ານີ້ບໍ່ແຮງປານໃດ ແຕ່ວ່າກໍພໍໄດ້ເຮັດນາຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ເດ້ພີ່ນ້ອງ ບ່ອນທີ່ວ່າເພິ່ນດູດເອົານ້ຳ ບ່ອນເພິ່ນຈູບເອົານ້ຳກໍເປັນອັນມໍເຕີໄຟຟ້າສອງອັນກັບຕໍ່ໃສ່ໂຟມ. ອັນນີ້ເພິ່ນເຮັດໄວ້ຊົ່ວຄາວຊື່ໆພີ່ນ້ອງ ຈັກໜ້ອຍກໍໄປໃຊ້ໂຕອັນເພິ່ນເຮັດໃໝ່ແຫຼະ <laughs> ແຕ່ວ່າໂຕເຮັດໃໝ່ບໍ່ທັນໄດ້ແລ້ວ ກໍເລີຍອັນໃຊ້ໂຕເກົ່າກ່ອນ. ນ້ຳເຊກໍບໍ່ແຮງປານໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄຫຼກໍໄຫຼບໍ່ແຮງປານໃດ ແຕ່ວ່າກໍໜ້າຊິພໍຢູ່ ພໍໃຊ້ອັນສຳລັບອັນເຮັດລະບົບກະເສດ ລະບົບອັນນາແຊງຫັ້ນແຫຼະ ຄືຊິພໍໃຊ້ຢູ່. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຈຸດເພິ່ນດູດເອົາກໍແມ່ນບ້ານລະຫານ້ຳ ຂອບເຂດໃນບ້ານລະຫານ້ຳ. ສ່ວນວ່າແມ່ນ້ຳເຊໂຕນີ້ກໍເປັນນ້ຳເຊອັນສັງຊອຍ ເຊຈຳພອນ ແລ້ວກໍເຊບັງຫຽງ ໄຫຼມາຈອດໃສ່ກັນ ແລ້ວກໍລົງມາຮອດເຄື່ອງອັນເພິ່ນດູດນີ້ພີ່ນ້ອງ ຢູ່ທາງດ້ານລ່າງ ເປັນສາມແມ່ນ້ຳວຽນມາຈອດໃສ່ກັນ. ອັນສ່ວນທາງລຸ່ມທາງພຸ້ນພີ່ນ້ອງ ທີ່ວ່າເຮົາແນມເຫັນນີ້ກໍຊິເປັນຂອບເຂດບ້ານລະຫານ້ຳ ເມືອງສອງຄອນ. ຢູ່ຫັ້ນກໍຊິມີອັນບ່ອນເພິ່ນສູບເອົານ້ຳອີກ ເພິ່ນຊິສູບເອົານ້ຳອັນຂຶ້ນໄປເຮັດນ້ຳປະປາໃຊ້ຢູ່ເມືອງອັນສອງຄອນ.
ມັນພຽງກັນບໍ່ນັ້ນ. ຈົກໄປຖອກໃສ່ມັນ.
ເບິ່ງໄຮ່ນາພີ່ນ້ອງເອີຍ ນາໄຮ່ໃຫຍ່ ພຽງກັນຄັກອີ່ຫຼີຫຼໍ. ດຽວເຮົາພາພີ່ນ້ອງເບິ່ງອັນຈາກທາງລຸ່ມແລ້ວພີ່ນ້ອງ ດຽວເຮົາຊິພາພີ່ນ້ອງເບິ່ງຈາກພາບມຸມສູງນຳວ່າ ໄຮ່ນາທີ່ວ່າອັນເພິ່ນເຮັດເປັນອັນໂຄງການນາໄຮ່ໃຫຍ່ນີ້ນະ ມັນຊິເປັນຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງຈາກພາບມຸມສູງວ່າມັນຊິງາມສ່ຳໃດ ເປັນລະບົບລະບຽບສ່ຳໃດ.
โอเคพี่น้อง มื้อนี้ก็คลิปตามใจ FC เพิ่นเนาะ เพิ่นขอเข้ามาว่าอยากให้เฮาถ่ายระบบชลประทานให้เบิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงส่ำนี้พี่น้อง ข้อมูลรายละเอียดที่ว่าเฮามาเว้าในคลิปแม่นเฮาเอาจากอันโทรภาพพี่น้อง โทรภาพของแขวงสะหวันนะเขต หวังว่าข้อมูลนี่คือสิถูกต้องเบิดทุกอย่างพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสำบายดี